เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆบรรยากาศดีท่านผู้ชมเลยเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ หลังนี้ใกล้ถนนสายหลักเลย ใกล้ถนนใหญ่เข้ามานิดเดียว การเดินทางสะดวกสบายแน่นอนครับ บ้านเดี่ยวชั้นเดียว บรรยากาศฟินๆตามนี้เลยครับ รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับ มีหนึ่งห้องนั่งเล่นนะครับ มีหนึ่งห้องนั่งเล่น สองห้องนอน หนึ่งห้องครัว สองห้องน้ำ การเดินทางก็สะดวกสบายครับ ขายถูกๆเพียง ห้าแสน บาทเท่านั้นเอง สวยๆอย่างนี้ครับ ทำเลดี เข้าจากถนนพหลโยธิน ไป หกร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้นเองนะครับ เอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดงครับ นสสี่จ มีพิกัด จี พี เอส ให้ด้วยนะครับ ตัวพิกัดอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย สามารถเปิดเข้าไปดูทำเลตำแหน่งระยะทางที่แน่นอนกันก่อนได้นะครับ ห้าแสน บาทนะครับ สุดคุ้มท่านใดมองหาบ้านโซนนี้อยู่ไปดูกันได้ พิกัดอยู่อำเภอเถินนะครับ จังหวัดลำปาง ถ้าชอบยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ มีมาให้เลือกซื้อเลือกชมกันประจำทุกวัน ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย การเดินทางสะดวกสบายครับ ใกล้กับแยกเถินบุรินทร์แค่ สาม กิโลกว่านั่นเอง เข้าจากถนนสายหลักไป หกร้อยห้าสิบ เมตร ใกล้ตลาดใกล้ร้านค้า ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกมากมายครับ ท่านใดสนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ